สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ ไม่มืดไม่ค่ำทำคลิปไม่ได้ครับ กับผมกัมปนาทศรีสุวรรณบริษัท Life Protect ครับ วันนี้ครับ เวลา 3:05 น.มี อุปกรณ์ดีๆมาแนะนำเหมือนเช่นเคยครับ เราก็ยังอยู่กับระบบการฆ่าเชื้อโรคในอากาศและพื้นผิว ด้วยรังสี UVC ของ Philips เช่นเดิมครับในคืนนี้ แต่ในวันนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ แอบซุ่มติดมานานแล้วใช้กันอยู่ในหลายๆที่แล้วครับในโรงงานใหญ่ๆแล้วก็ ในห้องแลบแล้วก็ในลิฟต์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีไปติดในกับหน่วยงานราชการเพิ่มเติมอีกนะครับ ก็ เป็นตัวฆ่าเชื้อโรคในอากาศด้วย รังสี UVC ของ Philips แบบที่รูปร่างเป็นแบบ หลอดไฟ ฟลูออเรสเซนต์ที่บ้านเราทั่วไปนี่แหละครับ นี่ครับเป็นแบบนี้เป็นตัวนี้ นะครับมันเป็น หลอด UVC ฆ่าเชื้อโรคของ Philips ที่พิเศษตรงที่ว่ามัน อยู่ในโคม โดยเฉพาะที่ว่าเป็นโคม สำหรับ UVC โดยเฉพาะแล้วก็มีที่โคมก็มีเซ็นเซอร์ เพื่อความปลอดภัยเพื่อป้องกันการ ที่มีคนเข้ามาในพื้นที่ที่ฆ่าเชื้อโรค โดยไม่ได้ตั้งใจ นะครับ เรียกง่ายคือตัวนี้เรียกว่า UVC Sensor UVC หลอดชุดโคมสำเร็จรูปฆ่าเชื้อโรคนะครับด้วยรังสี UVC แบบชนิดมีเซ็นเซอร์นะครับ นั่นก็คือเป็นโคม UVC Pattern with Sensor นั่นเองก็เป็นโคม UVC ที่ มีเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวเพื่อความปลอดภัยนะครับ ในตัวโคม UVC ก็เป็นขาไฟ แบบ ขาหลอดไฟแบบทนรังสีครับขาหลอดไฟที่เป็นพลาสติกพิเศษออกแบบมาเพื่อทนรังสีนะครับ หลอดก็เป็นหลอดไฟคล้ายๆหลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับแต่เป็นหลอด UVC ของ Philips ที่ ไม่ปลดปล่อยโอโซนนั่นหนึ่งก็โอโซนฟรีนะครับไม่มีการปลดปล่อยโอโซนออกมา เป็นหลอด TUV 36 นะครับ TUV 36 วัตต์220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ก็ใช้กับไฟบ้านทั่วไปแล้วนี่แหละนะครับ มีการใช้ตัว reflector สะท้อนรังสีสะท้อนแสงนะครับ เพื่อให้แสงออกมากระจายฆ่าเชื้อโรคเป็นมุม องศาที่เหมาะสมนะครับ ตัวโคมทำจากเหล็กพิเศษนะครับ แล้วก็ ทนรังสี UVC ด้วยนะครับ แล้วก็มีชุดขาแขวนนะครับคือช่องสำหรับขาแขวน hanger แขวนยึดติดกับเพดานข้างบนนะครับ นี่ครับ Philips UVC Pattern with Sensor นะครับ หลักการทำงานก็คือ พอเราติดตั้งมันก็อยู่ภาพนี้ใช่ไหมเหมือนติดบนเพดานทั่วไปอ่ะ มันอยู่อย่างนี้แหละ สายไฟก็ต่อ สาย LN ground เหมือนกับต่อไฟบ้านทั่วไปจุดหนึ่งนะครับ แต่ก็มีเราต้องควรจะทำสวิตช์แยกเขาเส้นต่างหากเป็นสวิตช์สีแดงแยกไว้นะครับ แยกจากสวิตช์ไฟบ้านปกติธรรมดานะครับ ตัวนี้จะเปิดใช้ได้ก็ต่อเมื่อ ต้องไม่มีคนอยู่ในห้องแล้วนะครับ ถ้ามีคนอยู่ในห้องนะ มันไม่ทำงาน คือถ้าเราเปิดสวิตช์ไฟสวิตช์ on ทิ้งไว้ที่ ข้างฝาเงี้ยสมมติว่าสวิตช์อยู่ข้างฝานะครับ แล้วก็ยังมีคนหรืออะไรที่เคลื่อนไหวสัตว์เลี้ยงอะไรอยู่ในห้องเนี่ย มันไม่ทำงานเพราะว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับมันจะส่งคลื่นออกมาตรวจจับการเคลื่อนไหวที่เป็น motion sensor นะครับไวมากเลยเซ็นเซอร์นี้ไวมากเลยนะครับ ถ้าเกิดมีการเคลื่อนไหวเซ็นเซอร์ตรวจจับก็ไม่ทำงาน แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีคนอยู่แล้วถ้าเราตั้งค่ามันไว้ได้เนี่ยที่ motion sensor นะครับ ตรงนี้ครับ ขออนุญาตพาดบ่าเหมือนปืนบาซูก้าเลยครับ ตัวนี้นะครับ มันจะมี dip switch นะครับ dip switch สีแดงๆให้เขี่ยเนี่ยครับ เราเขี่ยได้ว่าจะให้ไฟเนี้ย สว่างติดอยู่เป็นเวลาครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมง2ชั่วโมงอย่างนี้ครับ คือมันจะทำงานตามคำสั่งของเราที่เขี่ย dip switch เอาไว้ว่า ตั้งเวลาว่าให้ฆ่าเชื้อโรคเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ถ้าถึงครบกำหนดเวลาที่เราตั้งสวิตช์ dip switch ไว้เนี่ยปุ๊บมันก็จะดับนะครับ แต่ถ้าระหว่างนั้นถ้ามีคนเปิดประตูโพละเข้ามาระหว่างที่มันกำลังฉายแสงฆ่าเชื้อโรคอยู่เนี่ย มันก็จะหยุดทำงานนะครับ แต่พอคนออกไปปุ๊บมันก็จะหน่วงเวลาให้ประมาณสัก10วินาที นะฮะสัก10กว่าวินาทีเนี่ยแล้วมันก็สตาร์ทกลับขึ้นมาทำงานใหม่ นะครับ ดังนั้นมันก็เหมือนกับเป็นตัวเปิดปิดอัตโนมัติแค่นั้นเอง ถ้าเราไม่ได้ปิดสวิตช์ข้างฝาเราเปิด on ไว้ตลอดเวลา ถ้ามีคนอยู่มันไม่ทำงาน แต่ถ้ามีคนออกไป มันก็เริ่มกลับทำงานนะครับ ไม่ว่าจะสัตว์เลี้ยงหรือสิ่งเคลื่อนไหวอะไรแล้วแต่ ดังนั้นการที่จะใช้เครื่องตัวนี้เนี่ย ต้องมั่นใจว่าไม่มีการเคลื่อนไหวแล้วนะ มันถึงจะทำงาน ถ้าเกิดว่ายังมีอะไรวูบวาบอยู่ในห้องมันก็ไม่ทำงานนะครับ ซึ่งเป็นข้อกำหนดด้านความปลอดภัยนะครับ นี่ครับ ง่ายๆตัวนี้ไม่มีอะไร เป็นแค่โคม UVC Button สำเร็จรูปที่ติดเซ็นเซอร์ทั่วไปธรรมดาแค่นั้นเอง มันมีโคมแบบธรรมดาผมเคยให้ดูก่อนคลิปนู้นแล้วว่าโคมที่ไม่มีเซ็นเซอร์คือคอยเปิดปิดควบคุมด้วยมือเราเองนะฮะอันนั้นต้องมั่นใจจริงว่าไม่มีคนอยู่ในห้อง น้ำหนักไม่มากครับ น้ำหนักเบา นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากครับ มันแค่ไม่มีลูกเล่นอะไรเยอะ มันแค่หลอดไฟ UVC ธรรมดาที่ติด เซ็นเซอร์เพื่อความปลอดภัยนั่นเอง เซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหว ฮะ ก็เหมาะกับใช้ในห้องแลบเหมาะใช้ในโรงงาน ห้องแลบห้อง clean room พวกนี้ครับ นะครับ หรือไม่ก็ ห้องผ่าตัดโรงพยาบาลเนี่ยฮะได้อยู่ นะครับ ก็ มีของใหม่อะไรอะไรก็จะเอามาให้ดูเรื่อยๆ วันนี้ก็เท่านี้ ส่วนเรื่องการติดตั้ง เวลาติดตั้งเนี่ย ถ้าผู้ซื้อใช้ไปแล้วก็ยกหูมาถามกันนะฮะ ซึ่งถึงเวลานั้นก็ยกหูมาถามกัน การเขี่ย dip switch อะไรมันก็จะมีสัญลักษณ์บอกแล้วเป็นตัวเลขว่าให้เขี่ยตรงไหนขึ้นตรงไหนลงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ง่ายๆจบสั้นๆแต่เพียงเท่านี้เพราะมันเป็นอุปกรณ์ไม่ซับซ้อนอะไร นะครับ ก็ ขอบคุณครับที่ติดตามดูคลิปวิดีโอ รุ่นใหญ่ทำคลิปครับ สวัสดีต้องขอบคุณแล้วก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าเวลามีเครื่องมือตัวใหม่มานะครับ สวัสดีครับ